สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำห่อหมก หมกหมูใส่หน่อไม้จ้า หมูสามชั้น หมกหมูใส่หน่อไม้จ้า มีเครื่องปรุง มีหมู มีตะไคร้ มีพริก มีพริกลูกโดดด้วย พริกลูกโดด แล้วก็มีใบแมงลัก แล้วก็มีต้นหอมจ้า อ้าว ใส่หมูลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วย นี่พริก ใส่พริกลงไปหมดเลย ทั้งลูกโดด อันนี้หมูสุกแล้วจ้า หมูสุกแล้วจะปรุงเครื่อง ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแสบหลายเด้อ นี่ใส่หน่อยแสบหน่อยจ้า ใส่น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็เติมด้วยใบแมงลัก ใบผักอีตูจ้า ใบผักอีตู แล้วก็คนให้เข้ากัน เติมน้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็คน จะแซ่บบ่คุณหมูสามชั้น หมูสามชั้นแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมึงเนี่ย หมกหน่อไม้สุกแล้วจ้า ปิดไฟได้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟแล้ว เติมน้ำปลาแดกน้ำปลา ขัวหน่อไม้ใส่ยะนาง แล้วก็มาใส่หมูใส่ผัก ใส่พริก พริก เอ่อ พริกลูกโดดเด้อ นี่ใส่พริกลูกโดดแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมาจ้า แซ่บๆจ้า